โอ้ ปลาเขาเปื่อยคักแล้ว <laughs> บวบ โอ้ปลาเฮาก็สุกแล้วเอาบักกอกเงินดิบเฮามาหมกน้ำมันบ่สุกเอามาปิ้งเอาบักกอกคือมาเสียบไม้ปิ้งน้ำโมเนี่ย
ใส่ลงไปพร้อมกันเลยจ้ะ
ตอนนี้ล่ะ
ลงไป
เอ้ยพี่น้อง อ๋อมีสองถ้วยอยู่ให้มันเต็มก็เอาถ้วยไหมพี่น้อง
ดีค่ะ
ชิมมันกันนะน้องแท้
คือฮ้อน แซ่บค่ะ
ตำแจ่วบักกอกนั่น
จำแจ่ว
สวัสดีจ้าสวัสดีตอนแรงๆพี่น้อง แม่น้องไอสิพาไปเบิง ฝนเศร้าแล้วไปเบิงอันผลงานของอัน น้ำท่วมจ้า ไปเบิงว่าคู่เฮาสิเป็นจังไหนแน่ หาตรวจเบิงคู่ เป็นจังไหนแม่น้องไผ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
เบิ่งผลงาน
มาเตยโศกซอยแน่พี่น้อง เตยโศก
ได้จักโศกล่ะ
ได้สองโศก
ไป ของแม่น้องไออัดท่าน หูหนูพี่น้อง โศกโอ้ย
อันนี้โศกเก่าเด้นี่
โศกเก่า
มันขาดอีก
โอ้ขาดแล้วขาดอีกมันบ่
มันบ่อยู่ น้ำมาแห้ง
ไปหาทอใหญ่ๆเด้อนี่บัดนี้มาใส่
เสียทางเลยบัดนี้
นี่มัน เฮ็ดทางเฮาสิเอาทอใหญ่ๆดีเนาะค่อยว่า
นั่นเด้ไปเบิ่งเปียงใหญ่บ่คะ
เอาใหญ่กว่านั้น <laughs> เอาท่อปูนโลดใหญ่ๆโลด มันน้ำไหม
เฮ็ดหูไว้ให้ออกปองหนึ่งมันมาออกปองหนึ่ง
มันนั่นมันบ่แน่นนั่นตัวนั้นค่อยว่า เอาแต่ท่อใหญ่ๆโลด เดี๋ยวไปเบิ่งประตูแล้วได้โศกน้ำโมบ่ เนี่ยแม่น้องไอ้สิพาไปเบิ่ง
ประตูก็ได้เด้
เตี้ย
คุณโศกเล่าอยู่คุณ
แม่น้องไอ้โชคดีอัดท่าน
ได้ทุกคน
อัดนั่นเกือบได้โศกคือโมล่ะแต่ว่าอัดท่าน ไปเบิ่งประตูกัน
แม่น้องไผว่าแม่นอัดไว้แล้วว่าแม่นอัน
มันก็บ่อยู่
คิดว่ามันสิอยู่ก็เลยบ่ได้มาส่องจักเที่ย
ธงเก่าพี่น้อง
ไปแล้วมาลากซอยนะ
ไปเบิ่งประตูแล้วได้โศกน้ำหมู่บ่ น้ำล้นเลยอยู่เลยพี่น้องว่าไง โอ้ยหลายคักหลายแหน่ ต้นสโหน บาด พี่น้องประตูแล้วมาเกี่ยวต้นสโหน
ลักโป่งกันยังบ่กินเด้
ของแน่เพิ่น บาดมาหลายแถวเจ้านี่
หลายครับ
มันเป็นป่าเลยตัวนี้
ป้านแล้ว
มันมาน้ำปุ๋ยเด้เนาะ
นี่
เนี่ยพี่น้อง
อันเพิ่นผู้ลางคนเพิ่นว่าดอกมันกินได้เด้
มันงามอยู่เด้ล่ะเนาะ
อือฮึ
คันแม่นบ่ว่าอันย่านเขานั่นเนาะ
อันนี้ ลักษณะหากมันหากหลายหลาย
หากหลาย
หากคือหากผักเกษตรอัน น้ำนั่นล่ะ
ลกยากพี่น้อง
จ้าหวัดดีจ้า อัน ลกออกเพิ่นว่ามันแข็งเพิ่นให้ลกออก ยามเฮาเกี่ยวแม่น
ยามเกี่ยว มันตัดบ่ได้แม่นบ่รถเกี่ยว
มันเป็นแม่น แต่บ่ได้เพียหากมันยาว
นะพี่น้องมันงามอยู่เด้แต่ปลูกไว้เป็นป่าก็สิงามแท้เหรอข้อยว่า
ยาว งามอยู่
ปลูกไว้เป็นป่าเป็นป่าแม่เนาะ
ต้นใดใหญ่มันแข็งแน่ นี่เดี๋ยวหากมันนี่เด้
นั่นน่ะพี่น้อง
ต้นมันนี่
ยามเกี่ยว
เกี่ยวมันแข็งย่านมันเป็นปนเขา น้ำก็เลิกเด้
ต้องได้ ลกออก
ลกเราขึ้นกันแท้ เพิ่นว่าคันมันเป็นดอกแก่มันสิแพร่พะนะ
โอ้มันก็สิอ๋อมันทันได้แก่เนาะตอนนี้
แม่นมันยังอ่อนอยู่
ต้องได้ฟ้าวเกี่ยวออกของซั่นมันสิแพร่ไปทั่วนา
เออพุ่นหากมันพุ่น
โอ้ยมันก็งามคักปานหยังดอกพี่น้อง
หากมันใหญ่ใหญ่ ลางต้นมันนั่น ดึงขึ้นบ่ขึ้นก็เอามีดปาดเลยดอกแต่เกี่ยวบ่ได้เอามา
นี่พี่น้อง
ปาดเอาเลย
ต้นงามคัก <laughs> กันเป็นป่านี่งามคักแต่ว่ามันต้องเป็น ศัตรูกับข้าวเฮา
แม่น
เกี่ยวแล้วมันสิแพร่ไปเรื่อยๆ
นี่แหละ เดี๋ยวหากมันดึงขึ้นใหม่
ข้าวเฮาสิบ่งาม
เนี่ย
มันศัตรูลกก่อนไปอัดโศกใส่แม่น้องไผ่ก่อน
ลักษณะหากมัน ใกล้แล้วไปแล้วแม่น้องไผ
บ่ <laughs> โศกไง
ไป เดี๋ยวนี้ก็สิแล้วไปฮอดกกม่วงนี่ก็แล้วแล้ว
เดี๋ยวห้องเดียว
แล้วแล้วจะไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน พุ่นน่ะ หากมันดึงยากคือหยังเด้
อัดพ่อให้มันได้อันอยู่น้ำพ่อได้เข้าถอกนี่ก็พอละ ยามนั้นเฮาก็จังมา ยามมันแห้งเฮาจังให้รถเพิ่นมาเกตให้ เกตอัดคู่ใหม่แล้วก็ใส่ท่อ
อีกถุงหนึ่งมาใส่นี่ก็พอแล้ว
พอแล้ว มะเขือ โอ้ มะเขือน้ำท่วม น้ำท่วมสวนพี่น้อง <laughs> แม่น้องไอ้มาหาเก็บผัก น้ำท่วม ก็สิได้ไปกินแลงหน้าประตูพุ่นละคือมื้อนี้ เก็บผักไปนึ่งปลาจ้ะ นี่ เอาประกอบไปตำใส่แจ่วเนาะ นี่ <laughs> ผักเต็มตาแล้วไปพี่น้องกินแลงหน้าประตูพุ่นละน้ำท่วม อยู่บ่ได้
ติดแล้วเด้อ ดังติดแล้ว กาแฟ ไปหยัง ฮะ ไปหยัง สิมาดังไฟซอยติบ่ ดังติดแล้ว
ได้ผักสองถาดพี่น้อง กินข้าวเลาะที่นี่ แม่น้องไอ้สินึ่งปลากระพงจ้ะ นี่นึ่งกินกับแจ่วเพราะว่าเห็นผักหลายๆตำแจ่วบักกอกก็สิแซ่บซั่นเด้พี่น้อง เนี่ยสามถาด <laughs> บักกอกบ่สุกดอกแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้มันสุก ไปหมกติฮะพี่น้อง หมกให้มันสุกแล้วตำใส่แจ่ว มันว่า ปลาแม่น้องไอ้หมักมาแล้วจ้ะ โอ้ขนาดซึ่งไงเด้นี่ขนาดเจอซึ่งประตูก็ยังบ้านนั่นอยู่ต้องได้โค้งใส่เด้นี่
ปาด โอ้
แม่น้องไอ้เอาใส่มันไว้นำ
มันจะแซ่บคักเด้นี่ปลากระพง
นี่ ปลากระพงขาวจ้ะ
ของแซ่บ
ของแซ่บของนัวผักหอมอีตูโรยลงไป
ของแซ่บเด้นี่
มื้อนี้ หนึ่งแบบบานๆจ้ะ ใส่ผักอีตูหอมๆ เอาหางมันลงสันติไง ขนาดเจอซึ่งใหญ่แล้วเด้มื้อนี้ <laughs> ซึ่งใหญ่ประตูแล้วเด้นี่
สองชั้น
อันนี้เอาผักใส่อีกชั้นหนึ่งปาดผักเฮาถาดใหญ่
สั้น ผั
<laughs> ถาดเต็ม
กบุ้งผักบัก ยอดบักบวบยอดบักอือจ้ะ ใส่ลงไป บักอือหน่อยพร้อม ผักอีหุ่มก็ได้มานำ
นี่นั่นแหละเป็นยาเด้เป็นยาเลยดอกผักอีหุ่ม
ให้มันครบผัก อีหุ่ม
เป็นยาเพิ่นว่า กินเป็นยา
เป็นยาทุกผัก
จักเพิ่นว่าผักอีหุ่มนี่มันเป็นจั่งใดเป็นยาอัน
แก้พิษแม่ลูกอ่อนพะนะวะ
ย่ำอันนั้นแม่ม่าน
แม่นบ่แม่น
แม่ม่านเพิ่นอันนั้นเพิ่นแพ้ท้อง
บ่
เพิ่นแพ้ท้องอันเพิ่นสิไปถากเอาอันผักอีหุ่มนี่ไป แช่น้ำไปปิ้งแช่น้ำอีแม่ว่า
เอาผู้ใดแพ้ท้องก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
<laughs> เพิ่นว่าถากเอาอัน
ถากเอาไปปิ้งแล้วก็แช่น้ำกิน
แม่น นี่บักอื้อหน่อยจ้ะ ในสวนเฮาล่ะ สวนในบ้านอันนี้บักอื้อหน่อย
มื้อนั้นไอ้ เด่นมายามยา ถามอันแฟนไอ้เด่นว่า
เอ้า
ท้องอันแพ้บ่ล่ะบ่ว่าซั่นว่าโอ้ก็ดีแท้ซั่นดอก <laughs> บ่แพ้ดอกยายตู้ว่าโอ้ยดีคักซั่นน่ะ
คนก็บ่แพ้
แต่กี้แม่ตู้แพ้จนว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำพุ่น
น้องไอ้ ท้องน้อง ไปบ่แพ้แต่ว่าท้องน้องไอ้แพ้
ยายตู้นี่บ่อยากกินข้าวกินน้ำเลยแพ้
ดอกแค่จ้ะ เนาะครบผักละ
คนรุ่นใหม่ก็สิบ่ค่อยแพ้ดอกคนรุ่นใหม่
ดอกแค่ใส่พร้อม ป้าเถอะ คักปะยัง
ปาดเต็มซึ่งเลยบัดนี้เทิงผักบัดนี้คักปานหยังแล้ว ทางนั้นแม่น้องไผก็สิเสียบบักพริก
จี้บักปิ้งบักพริก
กับแจ่ว
จี้ก็ได้ <laughs> ปิ้งก็ได้จ้ะ ปิ้งหอมปิ้งบักพริก
เอาบัดนี้ ปิดแล้วเราก็ไปลงเตาซั่นตั่วบัดนี้ วัยรุ่นไปตัดหญ้าอยู่ พุ่นละเสือนั่นก็สิแล้วมาเอาเสียคืองามแต่เนาะเดี๋ยวเบิ่งจั่งซี้
งามแต่เสียพี่น้อง
ลินดามหาเฮงจ้ะ
<laughs> ค้างไว้ เร่งไฟขึ้นคราวเดียวก็ได้กิน
กาแฟกับยางน้ำ
กาแฟ
ยังกาแฟ
บ่แม่นแนวสิได้กินเด้ถอย
ว่าท่านอิ่มติ นึ่งปลา
อิ่มแล้วเด้แต่ว่าเราเป็นหยังบุ่มนี่
นึ่งปลา
นี่แหละเข้าบ้านละบุ
โอ้ยเข้าบ้านจั่งใดเนาะ อยู่นี่ล่ะพอตัดหญ้าอยู่
เดี๋ยวนึ่งปลาก่อน กันนะพี่น้องโอ้
โอ
ป้ลาข้าวเปื่อยคักแล้ว <laughs> บวบนี่จนว่าเสีย เอา เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างก่อน
เบิ่งปลาบัดนี้
โอ้
ผักเฮาก็จะมาเป็นตาแซ่บคักแท้เนาะ นึ่งสุกแล้ว
สุกๆผักมันสิหวาน
หวานตะหวานป๊าด
โอ้ปลาเฮาก็สุกแล้ว เดี๋ยวปรุงเอาอันพริกมาเฮามาจี้ก่อน ปรุงไว้ก่อน
ปรุงไว้ก่อน ปรุงได้บ่ล่ะสองชั้น
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เอาชั้นเดียวก่อน
ยังไงหาแนวอันนั้นก็เอาพริกมาปิ้งตำแจ่วบัดนี้เฮา เอาบักกอกมาหมกบ่อีเจ็ด
หมก
เอาบักกอกนั่นดิบเฮามาหมกนำ
เอามาปิ้งคือกันล่ะ
มันบ่สุกเอามาปิ้งเอา
แม่นบ่ล่ะ
ค่ำแล้วพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวแลงอยู่นาคือเก่าล่ะ
เอากินข้าวแลงพี้ล่ะ
หอมกระเทียม พริก แดงพริกสด
หมกเอา
หมกเอาเลยมะกอก อ๋อมะกอกคือมาเสียบไม้ปิ้งนะหมูเนี่ย
หมกเอาจ้ะ
<laughs> หมกเอา
ย้านมันบ่สุก
ค่ำลงแล้วลุงรุ่นบ่ทันได้มาอยู่ไปตัดหญ้า
พอดีล่ะ ปิ้งพริกปิ้งหยังแล้วตำแจ่วท่า
หิวพอดีแมันบ่
เลามาก็ได้กิน กินข้าวแลงอยู่ นาบรรยากาศดีพี่น้อง มาเด้อจ้ะ
ดีคักปานหยัง แต่ว่าสวนเฮาน้ำท่วม
ผู้ใดอยาก อีกจักหน่อยนี่ข้าวถอกนี่โอ้
โอ้ยคักปานหยังล่ะ
นอนนา
มื้อเว้าเรื่องละ นอนนาก็สินอนบ่ล่ะ
แม่น้องไผบ่ได้นอนดอกเด้อจ้ะ
นี่ล่ะห้องของแม่น้องไอ้นี่สิอันได้เกี่ยวก่อนหมู่อยู่นี่ห้องนี่เขาดอนี่ แต่ว่าบ่ทันถอก
สิเดินทางไปเบิ่งบ่าวแอก่อนได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมเลา
เราบ่เป็นตาอยู่แล้วอยู่ผู้เดียวเราคิดยากแล้วพี่น้อง
เลากินยากเดี๋ยวไปส่องเบิ่งเลาก่อนพู้นล่ะข้าวแจ่ข้าว
พ่อเจียวจังสิมาติ
อันนั้นสิพาเกี่ยวจั่งสิมาจ้ะจั่งสิมาเกี่ยวข้าว ก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาคือเก่าล่ะ มีธุระทางพี้ก็สิมา
คนหลายบ้านจังซี่ล่ะพี่น้อง ทำใจ นี่ล่ะผัวไกลบ้านมาเป็นตาผัวไกลบ้านนี่พี่น้อง <laughs> เที่ยวไกลแต่ว่าดีอย่างหนึ่ง
วาสนาอยู่ทางพู้นแหล้ววาสนา
ดีอย่างหนึ่งว่าได้เที่ยวได้ไปเที่ยวเนาะ <laughs> ได้เที่ยวพร้อม
บ่าวแอเลาก็ว่าคือกัน
<laughs> เราได้ไปเที่ยวติ
เลาก็จั่งแม่นไปอยู่ไกลเนาะ เอา เปลี่ยนใหม่มันก็เปลี่ยนบ่ได้แล้ว <laughs>
<laughs> เปลี่ยนบ่ได้เด้ผัวนี่ติ
เปลี่ยนบ่ได้แล้วพี่น้อง
เอานี่ล่ะผู้เก่าผู้เดิมคือเก่านี่ล่ะไปไสบ่ได้ดอกเกิดมาเป็นคู่กัน
บางคนเพิ่นบ่เข้าใจเดะว่าแม่น้องไผ่นี่ กับบ่าวแอนี่
เป็นหยัง
ว่าแม่นแม่น้องไผ่เอาใหม่จั่งซี้
<laughs> ว่ามีผัวใหม่อ่ะ <laughs> บอกให้พี่น้องฟังแหน่
แม่ บ่าวแอ คนแรกคนเดียวเด้อจ้ะ
<laughs> วันแม่น้องไผมีผัวใหม่
แต่งงาน กันตั้งแต่พ.ศ.
ผัวแรกผัวเดียว
เท่าใดน้อ
หักเดียวใจเดียวนี่ล่ะพี่น้อง
20 กว่าปีแล้วจ้ะ
ว่าไปไสมาไสดอก
แม่นแต่ว่าบ่ได้อยู่นำกัน
แม่น้องไอ้กะ แม่นมันเป็นน้ำซุ่มน้ำแซงเพิ่นว่า
เป็นนำวาสนา
<laughs> อยู่อันผู้เดียว
แต่งงานแล้วก็ได้อยู่ผู้เดียวจ้ะ
เอา
อยู่คนเดียวมาแต่ใด ไปไปมามา
อยู่จนชินอยู่กับแม่น้องไอ้นี่แหละแม่น้องไผ่ก็ได้แม่น้องไอ้ก็อยู่ผู้เดียว
จนว่าเพิ่น ว่าโสดพู้นล่ะพี่น้อง <chuckles>
<laughs> อยู่นำกัน ไปทำงานก็ทำนำกันกับแม่น้องไผ่ อยู่นำกันมาแต่น้อย ไปทำงานก็ยังไปทำนำกันอีก กับแม่น้องปื้มที่ไปยามปลานำกันพี่น้อง
แม่น สามคน
แม่นสามสาวเนี่ย
ไปไสไปนำกัน
อยู่นำกันมาตลอด <laughs> ไปไสก็บ่นั่นเป็นเพื่อนกัน อยู่นำกันตลอดเอาปิ้งพริกซะนี่พี่น้องไปเว้าเรื่องนั้นความเก่าความหลังให้ฟัง สุกแล้วพริกเฮาพอตำแล้ว
ไป สุกแล้ว
นะโธ่มะกอกเฮาสุกอีหลีตัวละ
สุกแล้ว <chuckles>
<laughs> เป็นท่านั้น <laughs> ตำแจ่วบักกอกเพิ่นว่ามีปลาแดกตอนจักหน่อย ใส่นำกัน
ปลาแดกตอนบ่อึด
เด้
แม่น
ไปกันเฮา
ใส่ลงไปพร้อมกันเลยจ้ะ
สามไม้ คำพอดีเลยพี่น้อง
แต่ว่าบักเขือเคียนี่บ่ทันใส่
ใกล้แน่อยู่หน้าประตูมันมีไฟเนาะ อยู่สวนเฮาบ่มีไฟกันกินคำแน่ก็มืด แต่ว่าน้ำท่วมเลยบ่ได้ไปสวนจ้ะ น้ำท่วมสวน คันแห้ง นั่นแน่แม่น้องไอ้ก็สิหาดินมาถมเพราะให้มันได้นั่นอยู่มันจืด มันต่ำมันเป็นอัน งานหน้าแต่เก่าเนาะ
มันก็ไหลไปอยู่ แต่ว่ามันหั้ง บ่คือห้องประตู ประตูมันดินทราย
แม่น้องประตูมันสูง
เดี๋ยวตำให้หอมละเอียดจักหน่อยก่อน เวลาคุยมันก็สิ
กินได้หมดติ
แม่น
จั่งสิบ่ยำยาก
บักเขือเคียเราลงจ้ะบัดนี้ ปอกจักหน่อย ปอกง่ายอยู่เพราะว่ามันถูกไฟแล้วมันเหี่ยว นั่น
หมดลงแล้ว
ใส่บักเขือเทศให้มันออกความเปรี้ยว ตื่มบักกอกลงไปอีกจ้ะ หอมเข้ากัน
สามรสชาติ
บักกอกนี่เราสิลงเป็นหน่วยเลย ตำ
สุก
ให้เนื้อมันออก
<laughs> มันบ่สุกเราก็บังคับพี่น้องไปหมกเอาจ้ะ พุ่นล่ะยามเกี่ยวข้าวพุ่นล่ะมันจั่งสิสุกข้าวพอเกี่ยว มันสิสุก
ลนจนกินนำบ่ทัน
ข้าวไหม้ปลามันเพิ่นว่าก็สิข้าวไหม้แล้วปลาก็สิมันก็สิต้มใส่บักกอกสุกเอ้ยคักปานหยังดอก
ลดลงจ้ะ กาเอาก็ได้ ปลาแดกพู้นพี่น้อง เอาคือตอนใหญ่คักแท้บัดนี้
บ้า อันนี้ปลาแดกประตูติ
ของประตูเด้
ติ
ปลุกปลาสร้อยคือบ่เห็นเนี่ยปลาแดกเจ้าล่ะนี่
ของเจ้ามัน
พัวน่ะ
ของพ่อหน่อย
เดี๋ยวหาตัวงามๆก่อน นี่
ตอนนี้ล่ะ
ลงไป
ลงไป
น้ำลงไปจักหน่อย
เงินใส่หลายเลยละน้ำ
เสียงรถผู้ใดมา
คันปลาแดกประตูเสียงรถต้องรุ่น น้ำแจ่วบักกอกใส่ปลาแดกตอนคักไปยังเราพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้วนึ่งปลา
พอแล้วบ่ยา
เอาพอแล้วล่ะ
เรียบร้อยแล้ว ถ้วยขึ้นหน่อยจ้ะ
เอาที่เต็มถ้วยติ
แม่น
อ๋อมีสองถ้วยอยู่ให้มันเต็มก็เอาถ้วยไหมพี่น้องว่าถ้วยแก้วเขาก็ถ้วยนี่แล้วเนาะถ้วยแก้วพี่น้อง
เบ้าแอแล้วว่าจะซื้อเด้อเนี่ย
เด้
เราค้ำเข่าเราลงบ่หลอม
วางซั่นติแล้วบ่เอาถ้วยนี้แม่นบ่
แม่น
อุ่นข้าวฮ้อนๆกินกับพี่น้องโอ้ยบางหันแม่นไงสุดหน่อไม้แต่กินกับข้าวฮ้อนๆนี่แซ่บคือเก่าเนาะ ไป
ปิดไว้
ปลาเฮาก็สิเปื่อยดีคักเนาะปลากระพง
ปลากระพงเป็นแต่แซ่บพี่น้อง
แซ่บคักบ่หยังแล้วมันกินกับแจ่วบักพริกดิบนี่ผักเปื่อยดีคัก
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
มันเปื่อยดีคัก
เปื่อยคักโพด
มันเปื่อยดีคักโพดโอ้
นี่ล่ะผู้เฒ่ามัก
แต่ว่าพ่อกับแม่ว่าอิ่มตั้งแต่กลางเว้นบ่กินน้ำพะนะพี่น้อง
ผู้เฒ่าเตรียมสินอนแล้ว
เตรียมสินอนแล้วเรากินอิ่มแล้วทำมาเตรียมสินอนแล้วมาเด้อจ้ะกินนึ่งปลากระพงนำกันทางนี้ซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้กินกับข้าวฮ้อนๆนี่ก็สิคุยแซ่บคักเนาะแจ่วบักกอกหนึ่งผักถาดใหญ่หนึ่งจ้ะเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกัน
สวัสดีค่ะ
ซิมมันกันนะน้องแพรโอ้
มา
ซิมปลากระพงมีผู้มากินแรงน้ำเราพี่น้องมื้อนี้น้องแพรออกมากินแรงน้ำ
เอา
มื้อนี้อันหยุดติ
หยุดค่ะ
โอ้สิว่าสิได้หยุดพี่น้องเป็นพยาบาล
คือ
ซ้อนเลี้ยงลูก
เป็นพยาบาลมื้อสิล่ะบ่มีเวลา จังได
แซ่บค่ะ
ตำแจ่วบักกอก
ตำแจ่ว
ตำแจ่วบักกอกเด้อ
ผู้ใดตำแจ่วเนี่ย
โอ้ยก็แม่นละตำเนาะ
ฉีกปลาแดกกันนะลูก
โอ้ย
คุยเอาเลย
ผู้บ้าทีนี้หมดอ่ะ
ลูกเขยอยู่ไสเนาะ มาเด้อมาเด้อ จังได
เอากัน
เอากัน
เอากันค่ะ
พี่น้องเอ้ยกินข้าวกันกินข้าวแลงกันมื้อนี้
มาเด้อจ้ะ กินข้าวแลง แพรมากินข้าวแลงนำน้องไผ่ก็มากินนำกัน
นี่พร้อมหน้าลูกจ้ะ
แต่พออยู่ พอผู้เดียวกัน
พอเล่นน้ำโขงอยู่พุ่นแล้ว
พอผู้เดียวกันอยู่
คือวางซั่นเด้ บอกจะตกใจเดี๋ยวไป
ย่านพี่น้องว่าลูกคนละพ่อนะลูก
โอ้คนบ้า
ลูกพ่อเดียวกันอยู่
แม่ไปเด็กผัวไม่
บ่พี่น้องผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นก็บ่รู้จักจังซี่แหมเพิ่นก็บ่ฮู้
อันเด้อแม่เปิ้นแม่เปิ้นล่ะเราสงสัยเราจงนำไปเบิ่งฮอดอัน
วางซั่น
บ่าวแอจนว่าเข้าใจ
โอ้ย
งานเพิ่นลางคนเพิ่นก็งง
ไม่ค่อยไปได้อยู่ทางเคียงข้างนี่บ่ว่าจิ
แม่เปิ้นนครพนมจ้ะมาเด้อคิดฮอดอยู่
ก็ได้แต่อยู่เคียงข้างแต่ดึกดำบรรพ์พุ่นน่ะ
โอ้ คนบ้านเลย
ผู้แรกก็ผู้เดียว
ดึกดำบรรพ์ บ่เขาพี่น้องเพิ่นบ่เข้าใจเฮาก็เว้าเพิ่นฟัง
เกี่ยว
แต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันจักเที่ย มันก็แต่งงาน
เข้าใจบ่เข้าใจจนน้องไผ่บ่อยากให้อันรูปพ่อกับรูปแม่อยู่กันเฮียงข้างกัน
แพงแม่
แพงแม่ เพราะว่าพ่อบ่ได้อยู่นำ
บอกขึ้นว่าท่านว่าเกี่ยวเรื่อง
หวงแม่ หวงแม่วันบ้านผู้ใดผู้ปอนเป็นไผผู้ ตอนหน่อยๆเพิ่นหวงแม่
บอกจะได้ต้นเลย
แต่พ่อเป็นไผ จังสิมาถ่ายรูปนำกัน
พ่อบ่ได้อยู่นำจักเทื่อแต่ว่า แม่นี่พ่อคนเลี้ยง น้องไผ่บ่ฮู้จักพ่อเลยแพงแม่
เดี๋ยวนี้รู้จักแล้วเนาะไป
นี่แต่พ่อติ พ่อผู้หาเงินให้
ปลานี่แซ่บเนาะ เอาอย่างนี้ไปห้องไหม
เลี้ยงติล่ะ
เอามันมีเลี้ยงมันมีขายบ่ล่ะ
นี่
หืม
มันไม่ขาย
มีกระพงน้ำ กระพง
น้ำจืด
น้องไผ่บ้านน้ำจืดก็มีบ่
อืม
ขายกระพง
เอ๊ะมันจะกินปลาหน่อยบนหน่อย เนาะเนี่ยมันก็แซ่บเนาะ
มันกิน
กินบ่
งาน
ห่วย
ปลากระกิน
โอ้ สายเป็นปลากินปลาหน่อยคือกันเหรอติ คันว่าซั่น
แสดงว่าน้องไผเรียนมาเด้เนาะ
เขาบอกฟังกันเลย ตกปลาดูเลยเลยวิเคราะห์ถือ
โอ้ตกปลา
ตกปลาวิเคราะห์ว่าสิเอาเงี้ยหยังไปอัน ตกปลากระสูบเที่ย
ผมมักตกปลา สายปลา
เห็นแต่พอเนี่ยพอหน่อยฟิชซิ่งมันบ่ ที่มันเคยไปหาตกปลากระพงขาวไหม
เพิ่นไปสายปลาว่าติ
นกบุรีน้อยเนาะ
ตกน้ำทะเลมึงดีตัวคนไปตกปลาน้ำทะเล
โอ้ยมันไปกินปลาหน่อยเดี๋ยวมาเลี้ยงอยู่ดอกมันเสียบแสบไหมปลานี่ไหม
มันเนาะ
เดี๋ยวเขาจะไม่ถูกก็เร็วหนัก
เออแม่น
ไอ้บ้า
บ่พอแล้ว
ได้กินเขาไก่ร้านสาวเราเปียงเขาไปนำเอาจะมีกินก่อนแสบเอาเนี่ย กินก่อนแสบ
เอาเดี๋ยวนี้แกหน่อยก็บ่ห้องเนี้ยฟัง
เราจะกินหลาย
โอ้ยบ่ยินดีหลวงเมียเลย
มีอัน ผู้เพิ่นถามแม่น้องไผว่าได้ลูกเขยหรือบ่
ย่างว่าท่านใดเจ้
ได้บัดนี้
บ่ทันได้เด้อจ้ะ บ่ทันมีอยู่ลูกเขยอ่ะ
ได้สนใจก็จะมาเด้อดิ
ย่านได้รับสมัครอยู่ หายากบัดนี้แพ้
แพ้บ่เปล่า
เปล่าแม่เปล่าแล้ว
ขอบคุณอิฟซี่ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบ้าแอลูกลำโพงมื้อนี้ร้านสาวร้านไส้มากินข้าวแลงนำ นึ่งปลากระพงพร้อมซุปหน่อไม้โอ้มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า